สวัสดีค่ะทุกทุกท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี ดอท มีค่ะวันนี้เป็นวันศุกร์ที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับสีมงคลวันนี้จะเป็นสีฟ้าสีม่วงและก็สีแดงที่จะเสริมในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะโดยเฉพาะใครก็ตามที่วันนี้จะต้องนำเสนอสินค้าหรือนำเสนอโปรเจกต์โครงงานต่างๆกับผู้หลักผู้ใหญ่สามสีนี่เหมาะมากๆส่วนสีชมพูสีเขียวสีดำสีน้ำตาลค่ะจะเสริมในเรื่องของการเงินและก็โชคลาภรวมถึงการติดต่อเรื่องเงินเงินทองทองด้วยนะคะแล้วเครื่องประดับนำโชควันนี้จะมีหยกพลอยสีชมพูนะคะหรืออาจจะเป็นแหวนหรือจี้ที่เป็นกังหันหมุนอันนี้เรียกว่า เอ่อเครื่องประดับที่จะกวักโชคกวักลาภให้กับเราเลยทีเดียวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในรอบสัปดาห์นี้ค่ะจะเป็นพระอุปคุตหลวงพ่อปากแดงแล้วก็พระแม่ธรณีที่ทุกท่านสามารถที่จะทำการสักการะขอพรในสิ่งต่างๆที่ต้องการได้แล้วใครก็ตามที่เกิดในเดือนกรกฎาคมหรือเกิดวันนี้นะคะต้องการทำบุญเสริมดวงวันเกิดตัวเองนะคะให้ทำบุญเกี่ยวกับมูลนิธิสัตว์ต่างๆนะคะโดยเฉพาะสัตว์ใหญ่เช่นช้างโคกระบือหรืออาจจะสมทบทุนบริจาคนะคะให้กับมูลนิธิที่เกี่ยวข้องกับสัตว์ป่านะคะอันนี้ส่งตรงนี้จะทำให้เราประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานข้อสำคัญจะทำอะไรก็จะได้รับการช่วยเหลือจากคนรอบข้างรอบตัวด้วยเช่นกันในเรื่องของอาหารที่เราจะใส่บาตรก็ดีนะคะหรือถวายสังฆทานก็ดีขอให้มีส่วนผสมของสับปะรดนะคะจะเป็นอาหารคาวอาหารหวานเนี่ยได้หมดเลยนะคะเพราะสิ่งนี้จะเป็นอานิสงส์เป็นเคล็ดลับนะคะที่จะทำให้เรามีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลนะคะแล้วก็มีความคิดที่เฉียบแหลมมาถึงเมื่อวานนี้ค่ะในรอบ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ นเลขที่ออกคือ สี่ สาม ห้า แล้วก็ ห้า หก รอบนี้ตัวเน้นเลขหกค่ะเข้ามาในหลักหน่วยล่างนะคะแล้วก็ในชุดวินค่ะก็มีทั้งเลขหกเลขห้านะคะ ให้จับคู่กันนะคะที่ออกสองตัวล่างส่วนในรอบ สิบแปดจุดสามศูนย์ นเลขที่ออกคือ เก้า ห้า เจ็ด แล้วก็ หนึ่ง หก รอบนี้ค่ะตัวเน้นเลขหกค่ะเข้ามาในหลักหน่วยล่างนะคะแล้วในชุดวินนะคะก็มีทั้งเลขเก้าเลขห้าเลขเจ็ดนะคะอันนี้เรียกว่าได้ทั้งสามตัวบนแล้วก็สองตัวบนเลยทีเดียวส่วนในชุดจับคู่ค่ะมีเลขหกหนึ่งนะคะเป็นตัวกลับของสองตัวล่าง สำหรับในรอบ สิบเก้าจุดสามศูนย์ นเลขที่ออกนะคะก็คือ ศูนย์ ห้า หก แล้วก็ สี่ เจ็ด รอบนี้นะคะตัวเน้นเลขสี่ค่ะเข้ามาในหลักสิบล่างค่ะในชุดวินนะมาครบทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะคือมีทั้งเลขห้าเลขหกแล้วก็อันนี้จะออกสองตัวบนนะแล้วก็เลขสี่กับเลขเจ็ดซึ่งออกสองตัวล่าง มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันศุกร์ที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะในช่วงเวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้นะคะจะเป็นเลขสองเลขเจ็ดเลขเก้าเลขห้าเลขศูนย์เลขหนึ่งเน้นไว้ที่เลขสองกับเลขเจ็ดสำหรับชุดจับคู่นะคะ สอง สาม สอง แปด สอง สี่ สอง หก สาม เจ็ด แปด เจ็ด สี่ เจ็ด แล้วก็หก เจ็ด ส่วนในช่วงเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ น ในชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะมีเลขเก้าเลขหกเลขสองเลขเจ็ดเลขสี่เลขห้าเน้นไว้ที่เลขเก้ากับเลขหกค่ะสำหรับชุดจับคู่ เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าแปด เก้าหนึ่ง สามหก ศูนย์หก แปดหก แล้วก็หนึ่งสี่ มาถึงช่วงเวลาของเอ่อ สิบเก้าจุดสามศูนย์ น นะคะ ในชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะมีเลขหกเลขเก้าเลขสองเลขแปดเลขเจ็ดเลขศูนย์เน้นไว้ที่เลขหกกับเลขเก้าสำหรับชุดจับคู่ค่ะ หกหนึ่ง หกเจ็ด หกสาม หกสี่ หนึ่งเก้าห้า เก้าสามเก้า แล้วก็สี่เก้า อันนี้เป็นทั้งสามช่วงเวลาของวันนี้เลยนะคะ ใครที่รับทรัพย์รับโชคอย่าลืมสละเงินเล็กๆน้อยๆแบ่งไว้ทำบุญทำทานเพื่อต่อโชคต่อลาภกับตัวเองนะคะ อีกเรื่องค่ะอาจารย์รักษณ์ขอฝากอีกรายการหนึ่งคือรายการรักเลขเด็ดนะคะขอให้ทุกท่านเนี่ยเข้าไปชมค่ะมีทั้งการพยากรณ์ในดวงชะตาของคนที่เกิดในแต่ละวันแล้วท้ายสุดนะคะของรายการก็จะมีในเรื่องของตัวเลขทักษะค่ะให้จับคู่กันสำหรับวันนี้ด้วยเช่นกันนะคะ ท้ายรายการค่ะขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆตลอดวันนะคะรับทรัพย์รับโชคตลอดวันเลยแล้วพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ค่ะกับรายการเลขเด็ดประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี ดอท มีนะคะวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ